بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์และวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับ เราต้องบอกว่าวันนี้กับโรคระบาดที่เกิดขึ้นเนี่ย เราอยู่ในประเทศไทย เราเป็นมุสลิม ที่อยู่ในประเทศไทยและเราก็เป็นคนไทยเนี่ย ต้องบอกว่าต้องชุกรขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องอะไรครับ ชุกรในทุกๆอิริยาบถและทุกสภาพและทุกๆเวลาที่เรา มีความสุขนะครับวันนี้ต้องขอบคุณผ่านสื่อด้วยก็คือว่าหน่วยงานของรัฐ กระทรวงสาธารณสุขเจ้าหน้าที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศในสถานทูตที่อยู่ต่างประเทศของคนไทย ก็ได้ดูแลและช่วยเหลือทั้งนักศึกษาและก็คนงานก็ฮัมดุลิลละห์อันนั้นในส่วนเรื่องของการนะครับความเป็นพี่น้องในความเป็นคนไทยด้วยกัน วันนี้ท่านพี่น้องท่านผู้ฟังครับ เราจะทำอย่างไร กับการที่จะให้ตัวของเราเนี่ย มีคำสอนอยู่คำหนึ่งที่บอกว่า ซอฮาบะห์เนี่ยขอดุอาวิงวอนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่การขอดุอาการวิงวอนของท่านนั้นอัลลอฮฺไม่ทรงตอบรับ คำเฉลย หรือคำตอบที่ได้จากรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือ การที่ซอฮาบะห์หรือชายท่านนั้น ได้ บริโภค ได้เลือกสิ่งที่รับประทาน ในสิ่งที่เป็นเครื่องดื่มเขาฮาลาลหรือไม่ รอซูลุลลอฮ์ใช้ให้กลับไปดูอะไรครับในเรื่องของการบริโภคในดูในเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์ดูในเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ฮาลาลหรือไม่เราก็จะมาลงประเด็นกันวันนี้ว่า วันนี้ท่านผู้ฟังครับ เรา รับประทานอาหาร เราเลือกสิ่งที่เราจะบริโภคเข้าไปอยู่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเราเนี่ยวันนี้เราเลือกกันอย่างไร หลายท่านที่ได้มีชีวิตเติบโตมาเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยเขาใส่ใจในเรื่องของการรับประทานอาหารนะ บางท่านเราจะเติบโตมาก็คือว่าจะไม่มีการรับประทานอาหารนอกบ้านที่เป็นแบบปรุงเสร็จเหมือนคนปัจจุบันเขาจะอะไรครับ ตำน้ำพริกเองด้วยกับครกยังมีสากอยู่บางคนทำลอดช่องเนี่ยยังโม่เองเลยนะเพราะอะไรครับเขากลัวเรื่องของสารปนเปื้อนกลัวเรื่องของวัตถุดิบของการเลือก ไม่ได้มองว่าไม่ใช่สุกรแล้วก็ทานได้หมดไม่ใช่นั่นคนสมัยก่อน แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าของนอกบ้านทานไม่ได้เพราะปัจจุบันกับการทำงานกับชีวิตสังคมที่ค่อนข้างจะรัดตัวเนี่ยเราก็กับการรับประทานแบบจานเดียวจานด่วนสำเร็จรูปเนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการทำงานได้ แต่ที่จะฝากไว้ก็คือว่าใส่ใจนิดนึง เราคงจะไม่ฟันธงว่าร้านนี้ไม่ใช่คนมุสลิมขายแล้วเราทานไม่ได้ ก็คงจะไม่ฟันธงอย่างนั้น แล้วเราอาจจะบอกว่าเราก็ไม่กล้ารับรองว่าร้านนี้ที่เป็นคนแต่งตัวเหมือนคุมฮิญาบ แต่บางทีข้างล่างมันสั้นไม่ปิดถึงแต่ตุ่มที่เป็นมุสลิมาเนี่ยเราก็ไม่รับรองว่าร้านนี้จะฮาลาลหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือการที่บอกว่าวันนี้ในสังคมผมขออนุญาตยกเป็นสองเอ่อตัวอย่าง ผมมีโอกาสเดินทางไปต่างจังหวัดท่านพี่น้องครับ ร้านอาหารร้านหนึ่ง เป็นประเภทแบบขายไก่ย่างไก่ทอดแล้วก็มีข้าวเหนียวอะไรประมาณนี้เวลาเราเดินทางอันนี้คือทานง่ายสุด แล้วเขาก็จะติดชื่อแล้วก็มีโลโก้ฮาลาล เราก็ไปยืนดูแล้วเหมือนจะไปซื้อเนี่ยแล้วเราก็เหมือนคล้ายๆว่า เอ๊ะคนขายเนี่ยด้วยกับเราใช้คำว่าแม่หรือเซนส์ที่เราสัมผัสกับการเห็นเนี่ยกับการทำกับการพูดเนี่ย ไม่น่าจะใช่อิสลามแท้นะครับเราก็มีวิธีกับการหลอกถามหลอกคุยเนี่ย ยังไงไปยังไงซื้ออย่างไรขายอย่างไรอะไรประมาณนี้แล้วเธอมาเป็นเจ้าของเองหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับสุดท้าย โลโก้หรือป้ายที่ติดอยู่เนี่ย ไม่ใช่ของเขา เป็นเจ้าของร้านเดิมที่อะไรครับเซ้งหรือขายต่อให้กับคนถัดไป แล้วคนถัดไปก็เห็นว่ามันเป็นแบบนี้แล้วคนมุสลิมเข้ามากินคนคุมผ้าคนมีหนวดมีเคราใส่โต๊ะแบบนี้เดินมากินเยอะงั้นไม่เอาออกดีกว่าน่าจะเป็นของขลังน่าจะเป็นของที่อะไรครับดูดี เราก็เป็นคนต่างจังหวัดเราก็ไปเห็นเราก็บอกว่าต่างจังหวัดเราก็ต้องเลือกดูฮาลาลก่อนมันก็ง่ายสุด เวลาทานไปนั่งไปบางทีเราอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันสาวว่าจะยังไงไม่ใช่ใช่ไหมครับมันก็เลยบอกว่าวันนี้เนี่ย เราจะเลือกรับประทานอาหารแต่เราไปต่างจังหวัดเราไม่มีร้านที่แน่ใจเราไม่มีร้านที่อะไรครับรู้แน่นอนเตรียมอาหารไปเบื้องต้นไหม หรือเราจะเข้าร้านสะดวกซื้อที่ซื้อแล้วก็แบบมีอะไรที่เขารองแล้วก็เป็นอาหารฮาลาลดีไหมเนี่ยคือที่บอกว่าต้องใส่ใจ หรือแม้กระทั่งบางทีบอกว่าวันนี้เราเห็นว่าร้านที่เป็นมุสลิมเอง กับการล้างกับการวางของ ถ้าเป็นของมาตรฐานทั่วไปเขาก็จะมีการตรวจหรือร้านวันนี้หน่วยงานของเอ่อองค์กรมุสลิมเองหรือหน่วยงานของคนที่เป็นมุสลิมและดูแลเรื่องฮาลาลเนี่ยเขาก็ไปอะไรครับไปตรวจสอบให้ไปเคลียร์ให้ไปวางระบบให้ แต่บางคนก็รับได้บางคนก็รับไม่ได้ถ้าเรารับไม่ได้เราเป็นมุสลิมเราบอกเราเป็นมุสลิมมาตั้งแต่เกิดฉันขายของมาพ่อแม่ฉันก็เป็นมุสลิมอันนั้นมันก็เป็นเรื่องของอะไรครับในความเป็นอยู่ของเรา แต่องค์กรก็มีการตรวจสอบดังนั้นว่ามีการตรวจสอบเรารับได้เราก็ได้ใบรับรองเรารับไม่ได้เราก็ไม่ได้ใบรับรองแต่เพื่อเป็นการการันตี แล้วก็เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคเนี่ย เราขอความอนุเคราะห์ แล้วก็ขอความร่วมมือจากทุกท่านว่าวันนี้ถ้าท่านเป็นผู้ขาย ผมเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราเดินกันคนละครึ่งทางเขามีหน่วยงานไหนมาตรวจรองรับเราก็ดำเนินตามขั้นตอนของเขาคนบริโภคก็จะได้มีความสบายใจแล้วเป้าหมายเดียวกันก็คือว่าท่านก็ไม่หลอกเราและเราก็หวังในเลือดเนื้อเชื้อไขที่เราจะเติบโตเนี่ยกับการที่จะขอดุอากับพระเจ้าเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะทรงรับ นะครับวันนี้เตือนตัวผมและเตือนผู้ศรัทธาทุกท่านและเตือนทั้งผู้บริโภคและก็ผู้ที่ทำการค้าว่า เราจะได้รับสิ่งดีๆจากอัลลอฮ์เนี่ยเราก็ต้องทำสิ่งที่ดีๆให้กับคนอื่นก่อนนะครับก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทุกคนนั้นได้รับฮิดายะห์ในการเลือกบริโภคในการเลือกในสิ่งที่จะดื่มแล้วก็ขอให้เราได้มีเลือดเนื้อเชื้อไขที่เป็นของฮาลาลมาจากของฮาลาลแล้วก็ขอดุอาอัลลอฮ์ทรงตอบรับด้วยครับวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์